ปัจจุบันนี้ในเรื่องของ Mental Wellness และก็ Work Life Balance มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในยุคของการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปและก็ในยุคของสื่อโซเชียลมีเดียที่เข้ามามีอิทธิพลอย่างยิ่ง เขาบอกว่าผู้บริหารสั่งงานเนี่ยนะสั่งวันนี้จริงๆแล้วท่านต้องการอยากได้ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับเพราะฉะนั้นความกดดันความเครียดต่างๆเนี่ยมัน ปฏิเสธไม่ได้นะวันนี้เราจะได้ทั้งแนวทางและได้ทั้งรูปแบบนะครับในการบริหารจัดการทำให้งานของเราเดินควบคู่ไป กับคุณภาพชีวิตนะครับผมคิดว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับที่มีประโยชน์นะครับคำนึงถึงบุคลากร ตรงส่วนนี้แหละนะครับจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับผมก็ หวังว่านะครับในการทำงานในการดำเนินโครงการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์นะครับเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือ นะครับเราสามารถนำไปปรับใช้ปรับประยุกต์ใช้กับตัวเอง และเหนือไปกว่านั้นก็คือเราสามารถนำองค์ความรู้และประสบการณ์นี้ไปถ่ายทอดให้กับพี่เพื่อนน้องที่อยู่ ร่วมองค์กรอยู่ที่ทำงานเดียวกัน
นะครับก่อนที่เราจะขยับไปเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มันมีอยู่ห้าด้าน ผมจะไม่พูดถึงเรื่อง Life ผมจะพูดถึงเรื่อง Work ก่อน เพราะนั้นน้องต้อง balance ใน Work ก่อนแล้วถึงจะไป Life ได้เพราะฉะนั้นถ้าน้อง balance Work ไม่ได้ Life น้องก็พัง เพราะอะไรครับเพราะ Work มันคือหน้าที่ เพราะ Work มันคือหน้าที่ เมื่อทำงานเป็นข้าราชการแล้ว Work มันต้องสำคัญกับ Life แล้วเพราะเราเป็นข้าราชการตลอดเวลาเพียงแต่เราจะไปตัวท้ายยังไงเราจะ balance ยังไง
ปฏิเสธไม่ได้ในความรับผิดชอบนะครับ รับผิดชอบ เราเป็นคนจ่าย ถึงแม้เหตุนั้นเราไม่ได้ก่อ เรียกว่าเป็นบาปบริสุทธิ์แล้วกัน ใช้คำนี้นะครับ ผู้บริหารทุกท่านที่จะเป็นก็ต้องเตรียมรับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ต้องทำใจนะครับ บอกได้เลยว่าท่านถ้าท่านจิตไม่แข็งพออยู่ลำบาก
แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านเป็นผู้บริหารทางการศึกษาด้วยใช่ไหมคะในมุมมองของคำว่า work life balance นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย work นะคะ เดี๋ยวเรามาแยก keyword กันก่อนนะคะ work ก็คือการทำงานเนาะ การทำงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับเราตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ถ้าเราจะย้อนไปตั้งแต่เอาเอาง่ายๆเลยย้อนไปตั้งแต่ขั้นพัฒนาการนะนะคะ ในมุมมองของนักจิตวิทยาอาจจะต้องขอพูดอะไรที่เป็นทฤษฎีที่ไปว่าด้วยเรื่องของจิตวิทยาเนาะ จิตวิทยาที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องของพัฒนาการนะคะ
ตรงนี้ค่ะคือเป็นเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเนาะก็คือการในเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตใช่ไหมคะซึ่งจริงๆ mental wellness ถ้าเราดูตาม define ของมันหรือ definition ของมันเนาะมันเป็นพลังงานภายในตัวเองนะคะภายในตัวเราที่จะช่วยให้เราคิดรู้สึกแล้วก็ connect แล้วก็แสดงออกได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ
อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาท่านแล้วท่านเจอวิธีการแก้ปัญหาท่านขอให้เก็บวิธีเอาไว้หนึ่ง สอง สามเพื่อแก้ปัญหาตัวเองเอาไว้นะครับปัญหาเรื่องหนี้สินท่านแก้ปัญหาอย่างไรและท่านแก้สำเร็จนั่นแหละครับ balance มันจะ balance ได้ระหว่างสองข้างถ้าเมื่อไหร่ท่านรับเข้ามาแล้วมันออกไปไม่หมดนั่นคือความไม่ balance ครับขอบคุณครับ